พระพิฆเนศอุปถัมภ์5วันเกิด บูชาแล้วรวยแน่ มีแต่ความมั่งคั่ง ร่ำรวย ชีวิตเจริญรุ่งเรือง 1. สำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์ คนวันเสาร์เป็นคนหาเงินเก่ง แต่บางช่วงบางขณะคุณก็แอบท้อแท้ใจเหมือนกัน ขอให้คุณสู้เข้าไว้ เพราะจะมีโอกาสที่คุณจะทำเงินก้อนใหญ่ได้ แม้ว่าเดือนนี้อาจจะเหน็ดเหนื่อย บอกเลยว่าหลังจากผ่านพ้นเดือนนี้ไป จะมีโชคเข้ามาอย่างไม่ยั้ง หยิบจับอะไรก็ร่ำรวยอย่างแน่นอน 2. สำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์ โอกาสดีจะเกิดจากการเริ่มต้นลงมือทำสิ่งใหม่ๆ หลังจากนี้กำแพงที่คุณได้สร้างเอาไว้กำลังจะพังทลาย คุณมีโอกาสที่จะพบปะสังสรรค์ทำให้สร้างแรงบันดาลใจในการนำทาง หรือว่าสามารถสร้างชื่อเสียงได้ด้วยตัวเอง คุณจะมีช่องทางในการสร้างรายได้เพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม มีโอกาสทำเงินได้ดี มีกำไรจากธุรกิจส่วนตัว ชีวิตก้าวหน้า เกิดความสำเร็จ 3. สำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์ คนวันศุกร์หน้าที่การงานเจริญก้าวหน้า แบบมีโอกาสที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลง ซึ่งไปในทิศทางที่ดีขึ้น หากทำงานที่ไม่ตรงกับสาขาวิชา หรือไม่ตรงตามความชอบใจ บอกเลยว่าจะมีโอกาสได้เปลี่ยนแนว และเกิดผลสำเร็จ และสามารถก้าวข้ามผ่านขีดจำกัด สามารถสร้างรายได้ได้อย่างมหาศาล หลังจากนี้คุณจะพบเจอแต่สิ่งดีๆในชีวิต 4. สำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ คนวันอาทิตย์ ดวงดี แถมมีรายได้เข้ามาเรื่อยๆไม่ขาดมือ แม้ว่าจะเหนื่อยเพราะรายได้ แต่ก็บอกเลยว่ายิ่งเหนื่อยยิ่งรวย ยิ่งขยัน อดทน ความรวยจะบังเกิด ชีวิตของคุณจะมีโอกาสไปในทิศทางที่ดี มีโอกาสร่ำรวยทันตาเห็น ดวงดี ดวงเฮง ความสำเร็จกำลังจะมาเยือนคุณ สุดท้ายนี้ท่านที่เกิดในวันพุธ เดือนนี้การงานดี มีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิต งานของคุณจะสำเร็จสมหวัง แถมกำลังจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่กระฉูดขึ้น ซึ่งเรียกได้ว่ามีโอกาสโยกย้ายหรือปรับตำแหน่งที่ก้าวหน้าและมั่นคง ความรวยก็จะบังเกิด มีทรัพย์สินเงินทองมากล้น มีเงินเก็บในบัญชี อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ ช่อง YouTube ดูดวง Channel ด้วยนะคะ